อ้าวคุณเลิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็งั้นแหละค่ะ นี่เหมือนคุณพิมพ์ก็แล้วค่ะ
ผมมารับจ้ะ
เอ๊ะนี่เพิ่งบ่าย 2 โมงเองนะคะเนี่ย
กลับก่อนสักวันไม่เป็นไรมั้ง
เชิญค่ะ
ครับ
ถ้าจะใช้ห้องจัดเลี้ยงเมื่อไหร่จะโทรบอกได้นะคะ
ครับเดี๋ยวเย็นนี้เชิญทานข้าวด้วยกันนะครับคุณใจเริง
ครับ จะได้คุยกันต่อ
ต้องขอตัวนะคะเผอิญมีธุระ
ว่าเลื่อนนัดไปวันอื่นไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ค่ะธุระสำคัญมาก ขอตัวก่อนนะคะ
ระวัง
ขอบคุณค่ะ
อร่อยนะเจ้าเก่านี่น้าซื้อมาจากบางลำพูนะ ท่าทางก็สบายดีไม่เห็นเจ็บไข้อะไร ทำไมถึงได้เกงานมานอนพักอยู่บ้านเฉยๆ แถมยังพลอยดึงพิมพ์มาด้วย นาละงงจริงๆ ปกตินะเป็นคนชอบทำงานจนต้องขอให้หยุด แต่วันนี้กลับมาพักเอง พิมพ์ หวังว่าคงไม่มีปัญหากับคุณฤทธิ์นะ
ไม่มีหรอกค่ะ
อย่างนั้นยิ่งแปลกใหญ่
นะคะ นับของให้เอามาให้
ดีเลย อืมอร่อยเนี่ย ชิมลองสิใช้ได้นะ ทำไมอ่ะ เป็นห่วงเพื่อนรักอีกสิ
เราไม่ทำเกินไปเหรอคะ หนีมาเฉยๆแบบนี้ออกจะทำร้ายจิตใจกันเกินไปหน่อย
กับคนบางคนน่ะเรามารยาทดีนะก็ไม่ได้ใจเริงน่ะไม่ใช่นะถ้าเป็นคนอื่นมาอาศัยบ้านเราอยู่แบบนี้ก็ต้องมีความคิดที่เกรงใจเจ้าของบ้านบ้าง แต่นี่อะไรทำเป็นเจ้าอำนาจ สั่งแกมขู่บอกว่าให้พาไปดูหนังให้ได้ เราจะอยากหรือไม่อยากเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยไม่สนใจทั้งนั้นไม่มีความเกรงใจกันบ้างเลยอ่ะ แล้วพี่เนืองเกรงใจเขาอยู่ข้างเดียวทำไมฮะ
จอดตรงนี้แหละจอด เท่าไหร่อ่ะ คุณวิมาลาไปไหน
กลับบ้านไปแล้ว
ก็นี่มันยังไม่5 โมงเย็นเลยนะ
ก็ใช่
แล้วจะกลับไปได้ยังไง
อันนี้ได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆคุณเลิกมารับไปตั้งแต่ตอนบ่าย 2 โมงแล้ว หายงงยัง
ไม่รู้กลับมาหรือยัง มาแล้วค่ะ
ไม่ได้กลับจะไปไหนแล้ว วันนี้สั่งสอนแค่บอกๆนะ ดีไม่อยู่กินข้าวที่บ้านแล้วกลับมา3-4 ทุ่มเลย
กลับกันช้าจังเราทอดไข่กินอยู่แล้วนะ มาเราถือเอง ตาแอดไปช่วยกันเอากับข้าวใส่จาน ไป
พิมพ์นึกว่าเขาจะโกรธเราซะอีก
ไม่กล้าหรอก คนอย่างเงี้ยเก่งแต่ปาก พอจริงเข้าหงอไปเท่านั้นเอง รู้นิสัยเขาอย่างนี้แล้วเนี่ย ต่อไปคุณอย่ายอมให้เขาข่มอีกแล้วกัน
ค่ะ
จะซ้ำเติม จะเกินที่ต้องทน หวังจะมีแต่เธอ ไม่อยากจะหวังว่าเธอจะร่วมทาง Plerng Boon บรรเทาใจ ตัวเรามันร้อนดังไฟ Plerng Boon มันร้อนข้างใน มันเผาจนตายจนล้อมละลายหมดใจ
คุณสมพิศจะเรียนสายด้วยค่ะ
บอกว่าผมไม่อยู่นะ มีอะไรก็ให้สั่งไว้
แต่ดิฉันถามแล้ว เธอบอกว่าต้องการพูดกับคุณสุริพินด้วยตนเองค่ะ
ถ้างั้นก็ช่างไม่ต้องสนใจ ถ้าเขาโทรมาอีกคุณก็บอกปัดไปได้เลย
ค่ะ
ถ้าคุณสุรทินเข้าบริษัทเมื่อไหร่ช่วยบอกด้วยว่าดิฉันโทรมา
<laughs>
ไปไหนคะคุณใจเริง
กลับบ้านเย็นนี้ฉันมีธุระ
แล้วรายงานล่ะคะ
ยังทำไม่เสร็จ พรุ่งนี้ก็ทำต่อแล้วกัน
แต่ผู้จัดการต้องการดูวันนี้
ถ้าอย่างนั้นนะ
อะไรอ่ะ
พิมพ์ต่อเองนะ
เกินไปแล้วนะเนี่ย
เลิก เดี๋ยวดูเอกสารให้คุณสิทธิชาติทีนะ พระราชบัญญัติฉบับใหม่เนี่ยเกรงจะมีผลกระทบ
อ๋อครับ เดี๋ยวแฟ้มของเคโอแลนด์ไปที่ห้องเลยนะ
แต่เป็นห่วงกลัวจะมีปัญหา
อ๋อไม่ต้องห่วงครับแล้วมีทางเลี่ยงอยู่แล้วครับ มาทำไมอะฮะ
มาขึ้นรถกลับบ้านนะสิคะ แล้วก็มาสวัสดีคุณลุงด้วย สบายดีเหรอคะ
ก็ เรื่อยๆนะ
เดี๋ยวนี้พนักงานเยอะจังเลยนะคะ ไม่ทราบว่าพอจะมีตำแหน่งว่างบ้างไหมคะ หนูจะได้มาสมัครมั่ง
ไม่มีหรอกหนู สำนักงานที่นี่คงจะไม่รับคนอีกนาน